ไหน Mr. Todd explain about the weather this morning, please.
Yes, this morning we have frost on the ground, and that's because the ground is warm and the temperatures are below freezing, and that creates moisture and a little water, and this is what you get, is what we call frost.
Yeah, because some people, they don't understand. They think this is snow.
No, not snow.
What time is it now this morning?
It is 8 o'clock in the morning,
นี่
and this afternoon all the frost will be gone from the sun.
อ่านี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ And what is the temperature this morning?
Right now it is 28 degrees.
What is the Celsius?
I don't know, I'm American.
<laughs> ชัดเจนไหม ทอดบอกว่า I don't know, I'm American เพราะว่าบ้านเรานี่จะใช้องศาเซลเซียสนะคะ
<laughs>
เหมือนทางยุโรป ที่นี่เขาฟาเรนไฮต์เวลาอ้อยกับทอดคุยกันเรื่องฟาเรนไฮต์ก็จะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ถามอากูค่ะ หลายอย่างที่ต้องถามอากู เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝาก Good morning ฮะทอด Good morning สวยมาก ดูราคาน้ำมัน ตอนนี้เราก็จะมาเติมน้ำมันนะคะ มาดูวิธีการเติมน้ำมันที่อเมริกากัน ปั๊มที่อเมริกามีเยอะมากค่ะ หลากหลายยี่ห้อเลย แล้วราคาน้ำมันแต่ละรัฐ แต่ละทาวก็ไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเติมกันยังไง มาดูกันนะคะว่าวิธีการเติมน้ำมันที่อเมริกาเป็นยังไง ที่นี่นะคะ ตู้ก็สามารถใช้ได้ทั้งบัตรเดบิตแล้วก็เครดิตนะคะ พอเสียบการ์ดเข้าไปแล้วปุ๊บ ก็กดค่ะ เขาก็จะถามว่าเราใช้บัตรอะไร อันนี้ก็ใส่โค้ดของแก๊สนะคะ เอ้ย น้ำมัน บอกน้ำมัน เขาจะมี
Regular plus premium.
อ่าฮะ โอเค เลกูล่านั่นก็คือเบนซินของบ้านเราค่ะ plus นั่นก็คืออะไรนะ คล้ายๆเหมือนน้ำมันมันจะแรง แล้วเราก็รอไปค่ะ อันนี้สำหรับคนที่มาอยู่เมืองไม่ใช่เมืองไทย <laughs> สำหรับคนที่มาอยู่ america ใหม่ๆนะคะ แล้วก็กำลังหัดขับรถ แล้วก็ไม่เคยเติมแก๊สนะคะ ก็จะได้รู้ว่าวิธีการเติมเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิต แล้วเราต้องใช้เงินสดนะคะ นี่อ้อยก็จะแพนให้ดู ก็จะต้องเดินไปที่มินิมาร์ทตรงนั้นนะคะ แล้วก็บอกตู้ number หัวจ่าย นี่อ้อยจะถ่ายให้ดู เหมือนตู้นี้นะคะ เบอร์3 เราก็ไปบอกเขาว่าเราจะเติมน้ำมันประเภทไหน ที่หัวจ่ายเบอร์3 สมมุตินะคะ เขาก็จะปลดล็อกตู้ให้ค่ะ นี่เสร็จแล้ว ได้ยินเสียงแก๊ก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 ไหมว่าคนที่มาอยู่ america ใหม่ๆที่ไม่เคยเติมแก๊สก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าบ้านเราจะมีเด็กปั๊มมาทำให้ ที่นี่ไม่มีค่ะ จะเช็ดกระจก จะเช็ดอะไรก็ตามสบายเลย ด้วยตัวเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เติมน้ำมันที่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่รีบร้อน เขาเติมเสร็จเขาก็ปล่อยรถไว้ตรงหัวจ่ายนี่เลยค่ะ แล้วก็เดินไปซื้อของในมินิมาร์ทได้เลย แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ของปั๊มก็จะอยู่ในตัวมินิมาร์ทนั่นนะคะ เห็นไหมคะ มีขาย firewood ด้วยค่ะ พวกฟืน แล้วก็ซ้ายมือนั่นจะเป็นตู้น้ำแข็งนะคะ ทุกปั๊มจะเหมือนกันค่ะ ตู้น้ำแข็งจะอยู่ด้านนอกมินิมาร์ทจ่ายเงินด้านในแล้วก็เดินมาหยิบเลย นี่ไปทำงานเมืองไทยได้เนี่ย อย่างน้อยก็เป็นเด็กปั๊มเนี่ย มีประสบการณ์สูง เรียบร้อยแล้ว Do you want receipt?
No.
No. นี่คือราคานะคะ You feel 56
$56.85, 18.7 gallon.
แถวบนก็คือราคาทั้งหมดที่เราจ่ายไป แถวล่างก็คือ how many gallon ก็ทั้งหมด 18 แกลลอน จุด7770 และนี่ก็คือคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เอามาฝากสำหรับคนที่กำลังจะย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะ เราจะต้องหาความรู้ทุกๆอย่างค่ะในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห ดูสิ ดูสิ รัฐนี้เขาใช้ ไม้ถูกระจกด้ามยาวมาก ไม่มีเด็กปั๊มนะจ๊ะที่อเมริกาทุกคนต้องทำเองค่ะ เติมน้ำมันเอง ทำความสะอาดกระจกเอง ดูตั้งใจทำมาก ยาว มีแต่น้ำไม่มีน้ำยา